สวัสดีครับ test ก่อนส่งนะครับกับเจ้า Olympus OM1 ตัวนี้เป็นรหัส 156 ตอนนี้จัดการเสร็จเรียบร้อยแล้ว มา test ระบบเบื้องต้นให้ดูนะครับ ก่อนอื่นเลยผมไป test เจ้าตัวระบบวัดแสง ระบบวัดแสงนะครับ ผมจะ test ว่ามันตอบสนองต่อสภาพแสงนะครับ อันนี้ผมปิดอยู่ อันนี้เปิดสวิตช์นะ อันนี้ปิด อันนี้เปิด ต่อมาผมจะเอามือปิดหน้าเลนนะ ก็คือแสงมันก็จะลด ตัวเข็มเนี่ยมันก็จะลดตาม อันนี้เอามือปิดนะ อันนี้เอามือออก อันนี้เอามือปิด อันนี้เอามือออก แต่วัดเทียบเคียงกับตัวอื่นแล้วเนี่ยก็ได้ค่าค่อนข้างใกล้เคียงกันนะครับ ต่อมา จะเทสเจ้าตัวนับฟิล์มแล้วกัน นับฟิล์มอยู่ตรงนี้นะครับ ขึ้นมา1แล้ว 2 3 4 5 6 restart โดยการเปิดฝาหลัง กลับมาที่ S เหมือนเดิม สภาพภายใน ต่อมาจะ test เจ้าตัว timer นะครับ ขึ้นชัตเตอร์ ขึ้น timer และใช้งานตรงนี้นะครับ กดสวิตช์ตรงนี้ไปด้านนี้ timer วิ่ง timer ทำงานนะครับ แล้วก็ต่อมาเป็นตัวปรับ ISO ผมจะปรับไปที่สูงสุด 1,600 แล้วก็ปรับไปต่ำสุดที่ 25 ต้องกดปุ่มนี้นะ จะมีปุ่มตรงนี้นะครับ ผมจะตั้งไว้ที่ประมาณ 100 แล้วกัน ต่อมา test เจ้าตัวชัตเตอร์นะครับ ชัตเตอร์ B ชัตเตอร์ 1 2 4 8 15 30 60 125 250 500 และ 1,000 พวก speed ชัตเตอร์สูงๆเนี่ยบางทีเวลา test ผ่านวิดีโอเนี่ยม่านชัตเตอร์อาจจะเห็นว่ามันเปิดไม่เต็มนะครับแต่ถ้าลูกค้าไป test ด้วยตาเปล่าเนี่ยทำแบบผมนะก็จะเห็นนะครับว่าม่านมันเปิดเต็มเนาะเรื่องชัตเตอร์ผมรับประกันให้ ต่อมาตัว reload ฟิล์มตัวนี้ reload ฟิล์มกลับตอนนี้หนามเตยไม่หมุนนะครับต้องมาปลดสวิตช์ตรงนี้ นะเนี่ยมีสวิตช์อยู่ หนามเตยก็จะ พอกดปุ๊บหนามเตยจะหมุน เพื่อที่จะกอฟิล์มกลับนะครับ ตัวกล้องทำงานตามปกตินะ โอเคยังไงผมขอจบคลิปวิดีโอ test ไว้เท่านี้แล้วกันขอบคุณครับ